ปะวันปะวัน ยายวัน มันมาหลีนอนอีกแล้วยายวัน
ไอ้มันไม่ต้องนอนตื่นเลย
ตรงนี้ <laughs> อย่ามาคืนมันมานอนยะ
เวทนี่กับที่ของฉันละ ตื่นเดี๋ยวนี้
ปลุกมันเออปลุกมันปลุกมัน
ตื่นไหมตื่นไหม
เมื่อคืนกูบ่ได้นอนหย่อนเมื่อคืนนี่เช้านี่มึงก็บ่ต้องบ่ได้นอน
นี่จนสิเป็นลมนอนหน่อยลุกเลย
ปลุกมันปลุกมันปลุกมันยายวันปลุกมันเต็มที่
นอนนี่ ลุกอันนี้ลุกลุกอันนี้
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
ได้กับประกาศให้มันเก้าละ
ปลุกมันปลุกมัน
ตื่นเลยตื่นเลย
ปลุกมันตะวัน ยับมอไซค์ออกมา
เหยียบก้อนใส่มึง
บ่ได้นอนดอกมึงขึ้นนี่
ที่ไปที่มัน
ปิดประตูบ้านเลยตอนเดี๋ยวมันลัดแรงของมันนอนเล่น
ตื่นเลยยายวันอย่าให้มันนอนเด้อเมื่อคืนน่ะเฮาบ่ได้นอน
ปวดโพดแล้วขึ้น
กูสีล่างแค้นมึงถูกอีพี่ไปบักข้าวเหนียว อีสวยพร้อม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปะวันปะวันเดี๋ยวเด้อ อีสวยอีโตการนะ
แน่มหยัง
มึงบ่ได้นอนดอกมือนี่ซุ่มนี่สูมือคืนน่ะกูกันจนว่านักกูจนว่าคุณจนว่าแค้น
ดีดีเห็นปะ
จนว่ายายวันเมานอน
ปิดแอร์แล้วมันเศร้าหับหับอยู่ที่ละ
กวนมันบาดกวนมันกวนมันกวนมัน บาดมึงเอามันมึงจับอีสวยนี่อีสวยนี่โตดีบาดโตหนึ่ง
ว่า ว่าเปิดแอร์แต่สี่โมงโอ้ยจนปิดสี่โมง
จับมันเป็นปืนนุบาดแกงมันแกงมันแกงมันหามันนอนหามันนอน
อีช่วยก็ตัวลาย
อีสวยตัวลายมันขึ้นน่ะเสียงมันผู้เดียวเลย
มันโวยวายพอมันใส่ลูก
จับเป็นปืนเป็นปืนเป็นปืนยิงยิง ยิง
มันต้องใส่กระสุนก่อน
เอาใส่กระสุนใส่กระสุนใส่กระสุน ใส่กระสุน
ปิ้วปิ้วเลยยิงเลยปิ้ว
ใส่กระสุน
ใส่กระสุนใส่กระสุนกันปึ๊บ
ปัง
เขาเดี๋ยวก็เอาใส่กระสุนไหมใส่กระสุนไหม
โอ้ ปืนโคตรหนัก
ใส่กระสุนไหม กึกกึก
เอ๊ะบักอ้วนเออบักข้าวเหนียว
ยิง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 ปังมึงบ่ได้นอนดอกมันหนีมันหนีประวันมันหนีมันหนี
มันง่วงกัน
มันห่วงนอน <laughs> ห่วงนอนมาดูเวลานอนมึงกันแล้วแล้วเวลานอนกูมึงก็บอกกูนอน เฮ้ยเดี๋ยวครับ
ผมบ่นบนเลยบอก เป็นไดทูเวลาทูถือกวน
กับเจ้าของ
มันสิกันปะเขาเจ้า
ซัว
กูสิปล่อยมันนอนบา
อีสากอีสากบ่แม่นบักข้าวเจ้ามึงคู่แมงบ่
กวนมากกวนกลับพึบอึ๊บพึบ พึบฮึบตีลังกาฟึบฟึบฟาดฟัน ฟึบฟึบฟึบ เจ้าต้องไม่ได้นอน บ่อยมึงนอนดอกยิงใส่กระสุนกึกกึกยิง โอ้กระสุนแรงมาก ยิง เฮ้ยเจ้าเฮ้ย ยิง ติช อ่าปืนกูปืนกูใส่กระสุนตึกตึกยิงติช ตึ้งตุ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 ้งใส่กระสุนใส่กระสุนตึกตึกใส่กระสุนยิง ใส่กระสุนใส่กระสุนกึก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 สามลูกลูกสามลูกยิงติชติช ปืนกูนักหนักบาด กูสีบอยมึงนอนอะไรจังสีแหละ ปุ๊บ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  ปืนกูมันคูได้ ปุ๊บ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  ยิง
ไม่เอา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 อย่าโมโหกันนะ
ใส่กระสุนกึกกึก ใส่กระสุนตึกกึกยิงตัชตัช เออ ยิง
ปล่อยลงดูสิบ่ใส่กันโลดนั่น
ไปบ่ได้ แม่งขน
อวยหน้าไปเห็นบักข้าวเจ้ายามใดก็คู่ใส่เขา
แล้วพ่อ สำหรับอีพี่นี่ เมื่ออีสวยกับห่วงลูก ขอจบการเอาขึ้นหมาเพียงเท่านี้พี่น้อง มันบ่ได้นอนแล้วขึ้นนี่พวกเก่งคิดว่าเก่งคุกต้องไหนนอน เออมันไม่เป็นไรมันอยู่บนรถเฉยๆไม่เป็นไรห่วงลูกเนาะความรักเนาะลูกเนาะความรักที่มีต่อลูกเนาะมึงมึงไม่ต้องมาหาเรื่องเขาสำหรับอีพี่นี่เนาะเหนียวเนาะ ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทำกดติดตามพอเสียวมันไปปล่อยวัดเดี๋ยวนี้แหละ ทันคลิปทันซ่องคอยฮอดล้านซับ แจกหมา แจกปากกานี่แหละ
แจกตอนนี้บ่ได้บ่